แอล หก กับ เอ็น สาม ถ้าย้อนกลับไปสักเดือน สอง เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยพอพูดชื่อมาแบบนี้ปุ๊บหลายคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไร
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าช่วงวัน สอง วันนี้หลายคนนี่จำแม่นเลยนะครับว่าคืออะไรก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัตินะครับซึ่งพอออกผลิตภัณฑ์ใหม่นี้มาปุ๊บก็มีความเห็นออกมาทันทีหลายคนก็อาจจะเห็นด้วยนะครับที่มองว่าอาจจะแก้ปัญหาหวยใต้ดินได้แต่ในมุมหนึ่งครับคุณสิริมาครับผู้ค้ารายย่อยเองเขาก็ดูไม่ค่อยจะเห็นด้วยเลยนะครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะเพราะว่าเท่ากับว่ามีคู่แข่งเพิ่มเติมนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบมากอยู่แล้วเพราะว่ามีการซื้อสลากผ่านทางเป๋าตังกันแล้วก็ทำให้คนขายที่ขายตามแผงเนี่ยเขาบอกว่าขายอืดมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะผู้ค้าสลากรายย่อยบางส่วนบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ภาครัฐเองเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายผ่านทางแอปพลิเคชันก็กระทบหนักมากอยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าหากว่าจะเดินหน้าที่เป็นสลากผลิตภัณฑ์ใหม่ต่อไปเนี่ยค่ะก็บอกว่าไม่ควรที่จะกำหนดราคาขายสลากหน้าแผงควรจะปล่อยให้ราคานั้นเป็นไปตามสถานการณ์ค่ะ
ครับ
หลังจากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบตัวเลขหกหลัก แอล หก หรือว่าสลากรัฐบาลที่สามารถซื้อได้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชันหรือว่าซื้อผ่านทางดิจิทัลอีกแบบหนึ่งก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบตัวเลขสามหลักหรือว่า เอ็น สาม ให้ไปจัดทำร่างประกาศกำหนดประเภทแล้วก็รูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลรูปแบบใหม่หลังจากนั้นเดี๋ยวจะไปเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งวัตถุประสงค์ของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือบอกว่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่สามารถควบคุมราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาหวยใต้ดินในทางอ้อมได้ด้วยนะคะทีมข่าวลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นของผู้ค้าสลากรายย่อยผู้ค้ารายหนึ่งบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยกับการออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพราะกังวลว่าจะกระทบยอดขาย สลากใบในตอนนี้นะคะแต่หากจะเดินหน้าต่อไปก็ไม่ควรกำหนดราคาขายหน้าแผงค่ะ
มาคิดว่าไม่ไม่ควรออกมาเพราะมันเยอะแล้วร้อยล้านฉบับนี้มันเยอะเนาะ เออรัฐบาลก็ควรจะต้องพิจารณาตรงตรงจุดนี้ ว่าคนที่เขาขายมาเก่าแก่คนพิการคน ที่ทำมาหากินอะไรไม่ได้อะเขากระทบมากเลย ฮะแล้วจะคืนความสุขให้ประชาชนสุขที่ไหน ขายลอตเตอรี่เกินแปดสิบก็ไม่ได้ทำไมต้องต้องมาเน้นราคาต้องมาผูกขาดราคาถูกไหมไข่ไก่ยังลอยตัวเลยคุณว่าไหม ทองคำมาขึ้นไปวันหนึ่งเท่าไหร่ สองพันก็ไม่เห็นจะใครเออทำไมต้องมากำหนดราคาลอตเตอรี่ไม่เข้าใจ
ก็ไม่อยากให้กำหนดราคานะคะถ้าหากว่าเลขไหนเป็นที่นิยมเนี่ยราคาก็จะสูงนะคะหลายคนที่เป็นนักเสี่ยงโชคเนี่ยจะทราบดีอยากจะให้ปล่อยราคาเป็นไปตามสถานการณ์ส่วนผู้ค้าสลากรายย่อยจังหวัดตรังบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดตามข่าวสารแบบละเอียดเหมือนกันก็ตอบไม่ได้ว่าจะได้รับผลกระทบเพิ่มเติมอีกหรือไม่แต่ว่าตอนนี้ก็บอกนะคะว่าได้รับผลกระทบมากอยู่แล้วค่ะขายยากอยู่ค่ะ
ใช่ และนี่สมมติถ้าเกิดได้เลขสามหลักมาครอบครัวก็ต้องขายด้วยใช่ไหม
ครับครับขายขายเหมือนเดิม
แล้วนี่ ขายยากมากไหมสามจริง
ยากยาก
รับมากี่กี่กี่เล่มมาคะต่อต่อต่องวด
หลายหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
ขายยากแค่ไหนคุณผู้ชมดูที่แผงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลใช่ไหมคะแต่ว่าในแผงเนี่ยยังเต็มแผงอยู่เลยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่จะสะท้อนได้เหมือนกันว่าความยากในการขายสลากเป็นใบๆตามแผงเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าถ้าไปถามประชาชนแน่นอนนะคะเขาก็ยอมรับบอกว่าจริงๆก็ซื้อตั้งแต่หวยใต้ดินบ้างซื้อแบบสลากบ้างถ้ามีตัวเลขที่ได้จากความฝันเขาก็บอกเขาก็ซื้อไม่มากนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้ารัฐเนี่ยจะออกสลากเลขสามหลักแล้วก็หกหลักมาเพิ่มมีรางวัลเต็งมีรางวัลโต๊ดเหมือนหวยใต้ดินแต่เชื่อว่าคงจะแก้ปัญหาหวยใต้ดินไม่ได้ทั้งหมดค่ะ
ครับ ครับ เต็มอยู่เลย
ดูครับก็น่าจะได้นะครับผมเพิ่มช่องทางได้แต่ว่า เหมือนว่ายังไม่สรุปที่ว่าเหมือนว่าจะราคายังไงยอดยังไงว่าจะเหมาะกับ คนแต่ว่าจะมาเล่นไม้ครับ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นใต้ดินมันจะเป็นพวกคนสูงอายุเพื่อว่าคนแก่คนอะไรแต่ว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับ
สร้างรายได้ให้เขาด้วย
คนรุ่นใหม่มากกว่าครับผม
ส่วนมุมมองจากนักวิชาการก็มองนะคะว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ไม่ตอบโจทย์การแก้ไขสลากเกินราคาโดยเฉพาะสลากแบบตัวเลขสามหลักหรือว่า เอ็น สาม นะคะแต่ว่าก็อาจจะสามารถแบ่งสัดส่วนรายได้ของกลุ่มคนที่ซื้อใต้ดินให้ขยับขึ้นมาเป็นซื้อบนดินแล้วก็มีรายได้เข้าภาครัฐนะคะทั้งนี้ถ้าหากว่าจะดำเนินการต่อก็ควรบริหารจัดการรายได้ให้เป็นระบบแล้วก็โปร่งใสด้วยซึ่งการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะคิดค้นออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนื่องจากต้องหารายได้เข้ารัฐนะคะแต่สำคัญมากกว่านั้นก็คือต้องตอบสังคมให้ได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาเนี่ยมีข้อดีมีข้อเสียอย่างไรด้วยค่ะ
ณวันนี้เนี่ยเขาอย่างเช่น เอ็น สาม เป็นตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อมาแก้ปัญหาไอ้สลากเกินราคาซึ่งมันไม่มันไม่ตรงมันไม่ใช่มันก็ยังสร้างความแคลง แคลงใจให้กับให้ให้กับสังคมและแน่นอนว่าเขาออกผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเนี่ยมันก็ดูเป็นการมอมเมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้แรงต้านเหล่านี้เนี่ยมันจะลดลงได้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยสำนักงานสลากต้องบอกให้ได้ว่าออกมาผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่ออกมาเนี่ยมันแก้ปัญหาอะไรได้จริงและตรงจุดหรือไม่อย่างไร ถึงได้ออกแล้วสองคือเงินรายได้ที่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเอาไปทำอะไร แล้วมีความโปร่งใสแค่ไหนและคืนกลับสู่สังคมมากน้อยแค่ไหน
นักวิชาการยังเสนอด้วยนะคะว่าการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาที่ตรงจุดอีกแนวทางหนึ่งก็คือควรจะไปแก้ปัญหาการกว้านซื้อของยี่ปัวเพื่อนำไปจัดทำเป็นหวยชุดแล้วก็กำหนดราคาขายหน้าแผงที่มีราคาแพงมากขึ้นนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยแปดสิบบาทก็ยังซื้อแพงถ้าเกิดขยับขึ้นไปอีกเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าไม่น่าจะแพงไปกว่านี้ อะไรอย่างนี้นะคะ
พูดถึงเรื่องของสลากแพงบางคนก็แก้ปัญหาคือไปเป๋าตังอันนี้แปดสิบบาทชัวร์
ค่ะ ค่ะ